วันนี้ผมจะเปิดหลักฐานให้ดูชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะเข้าใจว่าทำไมอัจฉริยะเนี่ยถึงรู้ข้อมูลในคดีนี้ทำไมถึงรู้ว่ามีการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ รู้ว่ามีการมีธงและรู้ว่ามีการทำอย่างไรก็ได้คดีฆาตกรรมอำพรางนี้ให้เป็นคดีประมาทโดยมีการสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นจนเป็นที่สงสัยของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศพี่น้องประชาชนครับ วันนี้ผมจะเปิดหลักฐานให้ดูชิ้นหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะเข้าใจว่าทำไมอัจฉริยะเนี่ยนะครับ ถึงรู้ข้อมูลในคดีนี้ ทำไมถึงรู้ว่ามีการ ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ รู้ว่ามีการ มีธง ในคดีนี้นะครับ และรู้ว่ามีการทำอย่างไรก็ได้ คดีฆาตกรรมอำพรางนี้ให้เป็นคดีประมาท โดยมีการสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นจนเป็นที่สงสัยของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นะครับ ผมให้ดูภาพภาพหนึ่งก่อน นะครับ อันเนี้ยนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่า เราเนี่ยนะครับ ได้เป็นคนที่ เข้าไปร่วมในการ นะครับนำผู้เชี่ยวชาญของเราเนี่ยนะครับ ไปดูกล้องวงจรปิด นะ อันนี้ผมให้ดูเป็นหลักฐานเลยว่า หลักฐานเนี่ย ชมรมนิติกรรมนะครับ ได้ทำงานร่วมกับ นะ ชุดสืบสวนของภาคหนึ่ง ตั้งแต่แรกแล้วในคดีแตงโมนะครับ และเรานี่แหละ เป็นคนแนะนำ สอนคนที่ดูกล้องของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ที่ที่มีการ แถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนว่า กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง มีผู้เชี่ยวชาญด้านกล้องวงจรปิด ผมก็เลยเอาหลักฐานชิ้นหนึ่งมาให้ดูว่า คนที่เป็นอาจารย์สอนคนที่เป็นคนแนะนำสอนเนี่ยนะครับเจ้าที่ที่เชี่ยวชาญของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ก็คือทีมงานของนายอัจฉริยะนี่แหละครับนี่เป็นหลักฐานให้ดูอ่าผมไปดูภาพสองต่อ นะ พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า ได้มีการ แนะนำ แล้วก็บอกเลยว่า กล้องวงจรปิดเนี่ยไปหกกับห้า นะ ไม่ใช่ไปหกกับหก นะครับ เราบอกเขาแล้วว่า ภาพเวลาที่ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาที นะครับเป็นภาพที่มีคนเหลืออยู่ห้าคน นะมีภาพที่คนเหลืออยู่ห้าคน ไม่ใช่เหลือหกคน แล้วก็เวลาที่ตกคือที่อ้างว่ามีการตกเรือ นะครับว่ามีน้องแตงโมตกท้ายเรือเนี่ยเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยเราก็ยืนยันแล้วว่า ไม่มีน้องแตงโมตกเรือ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราบอกว่า น้องแตงโมเนี่ย หายไปตั้งแต่ นะครับไม่ถึงสี่ทุ่มเลยหายไปแล้วไปหกกับห้านะครับนะไปหกกับห้าเนี่ยหายไปตั้งนานแล้วและที่สำคัญที่สุดคือ นายปอนี่นะครับเป็นคน พูดเองว่าเขาเนี่ยได้ตามหาน้องแตงโมตั้งแต่สี่ทุ่ม นะ สี่ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนมันจะจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ นะ เจ้าของอู่ เอ็น บี ซี เนี่ย ก็มีการไปออกรายการโหนกระแส บอกว่าได้รับโทรศัพท์เนี่ยจากคนบนเรือเนี่ยสี่ทุ่มยี่สิบ แล้วพนักงานสอบสวนเนี่ยหรือชุดสืบสวนของตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ย ทำไมถึงระบุว่าน้องแตงโมตกท้ายเรือเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ แล้วครับเพราะในเมื่อสี่ทุ่มยี่สิบเนี่ยนะครับเจ้าของอู่ เอ็น บี ซี เนี่ยได้รับโทรศัพท์ให้เอาเรือไปช่วยหาน้องแตงโม แล้วก็นายปอพูดเองว่า สี่ทุ่ม นะครับสี่ทุ่มเนี่ยตามหาน้องแตงโมแล้วตกท้ายเรือตกน้ำท้ายเรือนะหรือตกแม่น้ำเจ้าพระยา นะตามที่นายแซนพูดว่า นะนายจ๊อบ นะบอกนายจ๊อบนะว่าน้องแตงโมตกท้ายเรือแล้วก็ไปบอกนายปอตกท้ายเรือ นะแต่ปรากฏว่าพอเนื่องจากไม่ได้มีการเตรียมกันมาก่อน แซนดี้ขึ้นมาบนบก บอกว่า นายนายปอบอกน้องแตงโมเนี่ยตกกลางแม่น้ำนะอันนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นข้อพิรุธน่าสงสัยทั้งสิ้น ทำไมตำรวจภูธรภาคหนึ่งถึงได้สอบสวนแย่แบบนี้ เขาพูดเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ น่าเชื่อถือว่าอะไรไหมครับเพราะว่าหลักการสืบสวนของตำรวจเนี่ย นะครับคำพูดของ คนที่อยู่ในเหตุการณ์บนเรือเนี่ยนะครับ วันที่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยถือว่าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยผมยังยี่สิบหกเนี่ยยังถือว่ามีการปรุงแต่งแล้วเพราะพบทนายความแล้วแต่ยี่สิบสี่เนี่ยนะครับยี่สิบสี่ที่นายปอพูดนายแซนพูดนะยี่สิบห้าก็ดีนะครับผมถือว่าพวกนี้คือคำพูดที่แท้จริงโดยไม่มีการปรุงแต่ง และพี่น้องประชาชนดูเลยครับว่า เขามีธง เขามีธงนี่คือหลักฐานที่ว่าบอกว่ามีธง เพราะเขาบอกเลยว่า รู้สึกท้อเลย ดูกล้องจนตาแฉะ สรุปพนักงานสอบสวนเลือกที่จะออกคดีแนวทางนี้ เพลียเป็นกำลังใจให้นะครับ